ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าเราสามารถค้นพบยารักษาโรคได้เร็วขึ้นถึง 10 เท่า โลกของเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ Recursion บริษัทที่กำลังใช้ AI เพื่อทำให้เรื่องนี้กลายเป็นความจริงครับ คือลองนึกถึงโรคที่เคยพรากชีวิตผู้คนไปมากมาย หรือโรคที่ทำให้คนใกล้ตัวเราต้องเจ็บปวดทนทุกข์ทรมาน จะเป็นยังไงถ้าเราสามารถย่นระยะเวลาการหาทางรักษาจาก 15 ปี ให้เหลือแค่ปีครึ่ง นี่มันไม่ใช่แค่พล็อตหนังไซไฟอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคือภารกิจที่ Recursion เขาเดิมพันด้วยทุกอย่างเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูกันว่าเขาทำได้ยังไงเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจกับศัตรูตัวฉกาจที่วงการยากำลังต่อสู้อยู่กันก่อนครับ มันคือความจริงที่น่าเจ็บปวดที่เรียกว่าปัญหาความล้มเหลว 90% นี่คือเส้นทางแบบเดิมๆครับ ลองดูสิครับ มันคือการเดินทางที่แบบยาวนานมาก แล้วก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนสุดๆ เปรียบไปก็เหมือนกับการวิ่งมาราธอนที่กินเวลาชีวิตคนเราไปเป็น 10 10 ปี แถมยังใช้เงินทุนมหาศาลแบบที่สร้างหนังฟอร์มยักษ์ได้สบายๆเลยนะ ทั้งหมดนี่เพื่อแลกกับโอกาสสำเร็จที่มันน้อยนิดจริง ๆ 90%โห มันไม่ใช่แค่ตัวเลขนะครับ แต่มันคือความหวังของผู้ป่วยนับล้านล้านคนที่มันสลายไปเลยนะ คือเงินทุนมหาศาลที่ละลายหายไปกับอากาศ แล้วก็เป็นเวลาของนักวิจัยที่ทุ่มเทไปแบบ แทบจะไม่ได้อะไรกลับมาเลย เนี่ยแหละครับโจทย์ที่ยากที่สุด และนี่คือเหตุผลว่าทำไม Recursion ถึงต้องเข้ามาปฏิวัติวงการนี้ แล้วจะเอาชนะปัญหาที่มันใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงล่ะ คำตอบมันไม่ได้อยู่ที่การทำงานให้หนักขึ้นนะ แต่อยู่ที่การทำงานให้ฉลาดขึ้น แบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลยต่างหาก ซึ่งทางออกที่ว่านี้ก็คือ TechBio ครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าหน้าตาของมันเป็นยังไง โอเค อย่างแรกเลยนะ ลืมภาพบริษัทยาแบบเก่าๆ ไปได้เลย เพราะว่า Recursion เนี่ยเขาไม่ใช่แบบนั้น ต้องบอกว่าเป็นเหมือนลูกครึ่งมากกว่าครับ คือเป็นการจับเอาโลกของห้องแลบชีววิทยา ที่แบบมีแต่หลอดทดลองเต็มไปหมด มาเจอกับโลกของ Silicon Valley ที่ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและ AI ไอ้คำว่า TechBio เนี่ย มันก็คือสิ่งนี้เลยครับ คือมันไม่ใช่แค่การใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูเซลล์ธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้วนะ แต่มันคือการใช้สมองกลของ AI เนี่ยเข้ามาช่วยอ่าน หรือกระทั่งเข้าใจภาษาที่เซลล์มันคุยกัน เพื่อไปหาคำตอบที่ซ่อนอยู่ข้างในคำตอบที่สายตาคนเราไม่มีทางมองเห็นได้ เอาละทีนี้ได้เวลาไปทัวร์โรงงานของ Recursion กันแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน โรงงานที่ว่านี้เขาไม่ได้ผลิตยาออกมาเป็นเม็ดๆนะครับ สิ่งที่เขาผลิตออกมาคือ ข้อมูลครับ ข้อมูลมหาศาลที่จะนำไปสู่การสร้างยาแห่งอนาคต และหัวใจของโรงงานนี้คืออะไร มันคือสิ่งที่เรียกว่า Recursion OS ครับ คิดภาพง่ายๆนะครับ เหมือนคอมพิวเตอร์เรามี Windows หรือ Mac OS ใช่ไหม ที่คอยจัดการทุกอย่าง Recursion OS ก็ทำหน้าที่แบบนั้นเลย แต่เป็นการจัดการการทดลองทางชีววิทยาที่มันซับซ้อนมากๆ เป็นล้านๆการทดลองพร้อม ๆ กัน กระบวนการของเขานี่โอ้โหเหมือนดูหนังไซไฟสรรสร้างเรื่องหนึ่งเลยครับ คือเขาจะเริ่มจากเพาะเลี้ยงเซลล์มนุษย์ขึ้นมาก่อน แล้วก็จงใจทำให้เซลล์พวกนั้นป่วย เพื่อเลียนแบบโรคนั้นๆ จากนั้นหุ่นยนต์จะเข้ามาถ่ายภาพเซลล์พวกนี้เป็นล้านๆภาพเลยนะ แล้วก็มาถึงไฮไลท์ คือการปล่อยให้ AI ที่เป็นเหมือนสุดยอดนักสืบเนี่ยมานั่งไล่ดูภาพทั้งหมด เพื่อหาว่าผู้ต้องสงสัยคือสารประกอบตัวไหน ที่จะมาพลิกคดีทำให้เซลล์ป่วยๆกลับมาแข็งแรงได้อีกครั้ง ทีนี้มาดูสเกลกันบ้าง ข้อมูลที่ว่าเนี่ยมันเยอะขนาดไหน คำตอบคือมากกว่า 60 เพตาไบต์ ถ้ายังนึกภาพไม่ออกนะ มันก็เหมือนกับการที่เราต้องนั่งดูวิดีโอความละเอียดสูงแบบ non-stop นานกว่า 7,000 ปีครับ เยอะมากจริง ๆ แล้วความเร็วล่ะ ห้องแลบอัตโนมัติของเขาเนี่ยทำการทดลองได้สัปดาห์ละประมาณ 2.2 ล้านครั้ง ย้ำอีกทีนะ ต่อสัปดาห์ คือแค่ 7 วันเนี่ยเขาทำงานได้มากกว่าที่ห้องแลบธรรมดาธรรมดาจะทำได้ในรอบหลายสิบปีเลยนะ นี่เป็นสเกลที่มนุษย์เราทำเองไม่ได้แล้วจริง ๆ ครับ แล้วพอนำเอาข้อมูลมหาศาลกับความเร็วระดับนี้มารวมกัน ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไร มันคือแผนที่ความสัมพันธ์ทางชีววิทยาที่น่าจะใหญ่ที่สุดในโลกแล้วล่ะครับตอนนี้ คือเขาเชื่อมโยงยีนกับสารประกอบต่างๆ มากกว่า 6 ล้านล้านความสัมพันธ์ มันเหมือนกับการสร้าง Google Maps ให้กับร่างกายมนุษย์เลยอะเพื่อให้ AI ใช้เป็นแผนที่นำทางไปสู่การค้นพบยาใหม่ๆ นั่นเอง โอเค มีเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกอยู่ในมือแล้ว คำถามต่อมาเลยก็คือ แล้วจะทำเงินจากมันยังไงล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าแผนธุรกิจของเขามันฉลาดแค่ไหน เขาไม่ได้เลือกทางใดทางหนึ่งนะครับ แต่เขาไปพร้อมกัน 2 ทางเลย ทางแรกคือสร้างเองเลย พัฒนายาของตัวเองสำหรับโรครักษายากๆ ซึ่งถ้าทำสำเร็จนะ โอ้โห ก็เหมือนถูกแจ็คพอตรางวัลที่หนึ่งอ่ะ ส่วนอีกทางก็คือให้เช่า เปิดระบบของตัวเองให้บริษัทยายักษ์ใหญ่เจ้าอื่นเข้ามาใช้ อันนี้ก็เหมือนเก็บค่าเช่าไปเรื่อยๆเป็นรายได้ที่แน่นอน เป็นวิธีบริหารความเสี่ยงที่ฉลาดมากๆครับ แน่นอน การลงทุนอะไรที่มันมีโอกาสจะเปลี่ยนโลกได้เนี่ย มันก็ต้องมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงมากเป็นธรรมดา เรามาดูทั้งสองด้านแบบแฟร์ๆกันดีกว่าครับ คือสิ่งที่ต้องเข้าใจก็คือ ตอนนี้ Recursion ยังอยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าเผาเงินสดหรือ cash burn นะครับ แต่มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย มันก็เหมือนการปลูกต้นไม้อะครับ ที่ต้องลงทุนลงแรงรดน้ำพรวนดินไปก่อน ซึ่งก็คือการทุ่มเงินมหาศาลไปกับการวิจัยและพัฒนา เพื่อที่จะรอวันเก็บเกี่ยวผลของมันในอนาคต เป็นเรื่องปกติสุดๆสำหรับบริษัทสไตล์นี้ครับ ถ้าให้สรุปภาพรวมแบบสมดุลๆเลยนะ ด้านหนึ่ง เรามีบริษัทที่มีเทคโนโลยีที่อาจจะเปลี่ยนเกมของทั้งวงการได้เลย แถมยังได้รับการยอมรับจาก partner ใหญ่ๆแล้วด้วย อันนี้คือจุดแข็งที่ชัดเจนมาก แต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเรื่องการใช้เงินลงทุนที่สูงมาก และความไม่แน่นอนของการทดลองทางคลินิก ที่มันมีโอกาสล้มเหลวได้เสมอ ซึ่งเป็นสองเรื่องที่ต้องมองไปพร้อม ๆ กันครับ แต่ไม่ว่าความเสี่ยงทางการเงินมันจะเป็นยังไงนะ สิ่งหนึ่งที่มันชัดเจนมากๆก็คือ หัวใจของทั้งหมดนี้มันขับเคลื่อนด้วยเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่กว่าเรื่องเงินทองเยอะเลย นั่นก็คือภารกิจในการถอดรหัสความลับของชีววิทยา เพื่อที่จะยกระดับชีวิตของพวกเราทุกคน ให้ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดจริง ๆ เรื่องราวของ Recursion เนี่ย มันอาจจะเป็นแค่บทแรกของการปฏิวัติวงการแพทย์ด้วย AI ทั้งหมดเลยก็ได้ และมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าตื่นเต้นที่สุด ไว้ให้เราได้คิดตามกันว่า ในอนาคตอันใกล้นี้ จะมีโรคร้ายอะไรบ้าง ที่จะกลายเป็นแค่ประวัติศาสตร์ ถูกลบชื่อออกไป แล้วก็เหลือไว้เป็นแค่เรื่องเล่าให้คนรุ่นหลังฟังเท่านั้น